นิวยอร์กซิตี้โฉมใหม่นำเสนอแนวคิดเมืองอัจฉริยะที่ผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับชีวิตประจำวันอย่างแนบเนียน ระบบโครงสร้างพื้นฐานถูกเชื่อมต่อด้วยเครือข่ายอัจฉริยะ การจัดการจราจรอาศัยปัญญาประดิษฐ์เพื่อลดความแออัดและเพิ่มความปลอดภัย ถนนหนทางถูกออกแบบให้รองรับทั้งยานพาหนะไฟฟ้า จักรยาน และการเดินเท้าอย่างสมดุลทำให้การเดินทางภายในเมืองลื่นไหลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้านสถาปัตยกรรม ตึกระฟ้าและอาคารใหม่ของนิวยอร์กซิตี้สะท้อนความล้ำสมัยควบคู่กับการอนุรักษ์พลังงาน ผนังอาคารใช้วัสดุอัจฉริยะที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิและแสงแดด พื้นที่สีเขียวถูกเพิ่มขึ้นทั้งบนดาดฟ้า ระเบียงและสวนลอยฟ้าทำให้เมืองที่เคยเต็มไปด้วยคอนกรีตกลับมีความสดชื่นและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เส้นขอบฟ้าของเมืองยังคงงดงามแต่แฝงไปด้วยแนวคิดแห่งความยั่งยืน ระบบพลังงานของนิวยอร์กซิตี้ในยุคใหม่นี้มุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาดเป็นหลัก แผงพลังงานแสงอาทิตย์กังหันลมในเขตเมือง และระบบกักเก็บพลังงานขั้นสูงถูกนำมาใช้เพื่อลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล เมืองสามารถผลิตและจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้คุณภาพอากาศดีขึ้นและลดผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศโลก การคมนาคมถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การเปลี่ยนแปลง รถไฟใต้ดินได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย เงียบและสะอาดมากขึ้นระบบขนส่งสาธารณะเชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ผู้คนสามารถวางแผนการเดินทางได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ยานพาหนะไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเริ่มกลายเป็นภาพคุ้นตาบนท้องถนน ลดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกคน วิถีชีวิตของผู้คนในนิวยอร์กซิตี้โฉมใหม่สะท้อนความหลากหลายและความเท่าเทียม เมืองเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษา การทำงานและบริการสาธารณะอย่างทั่วถึงพื้นที่สร้างสรรค์ถูกพัฒนาเพื่อสนับสนุนศิลปิน สตาร์ทอัพและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทำให้นิวยอร์กยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ของโลก วัฒนธรรมและศิลปะยังคงเป็นจิตวิญญาณของเมือง พิพิธภัณฑ์โรงละครและพื้นที่แสดงงานศิลป์ได้รับการปรับรูปแบบให้เข้ากับยุคดิจิทัล ผู้ชมสามารถมีประสบการณ์แบบ interactive และเข้าถึงผลงานจากทั่วโลก เมืองกลายเป็นเวทีที่เปิดกว้างให้กับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างไร้พรมแดน ด้านอาหารและไลฟ์สไตล์นิวยอร์กซิตี้ยังคงเป็นสวรรค์ของนักชิม ร้านอาหารนำเสนอเมนูที่ผสมผสานเทคโนโลยีและความยั่งยืน วัตถุดิบจากท้องถิ่นและการเกษตรในเมืองได้รับความนิยมมากขึ้น ผู้คนใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับความอร่อย ความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตถูกยกระดับด้วยระบบอัจฉริยะ เมืองใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อดูแลความปลอดภัย ป้องกันอาชญากรรมและตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของประชาชน ทำให้ผู้คนรู้สึกอุ่นใจและเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ การศึกษาและการทำงานในนิวยอร์กซิตี้โฉมใหม่ก้าวสู่รูปแบบยืดหยุ่น สถาบันการศึกษานำเทคโนโลยีเสมือนจริงและแพลตฟอร์มออนไลน์มาใช้เพื่อเปิดโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต พื้นที่ทำงานร่วมกันกระจายอยู่ทั่วเมือง รองรับการทำงานแบบไฮบริดและการสร้างเครือข่ายระดับโลก เมื่อมองภาพรวมนิวยอร์กซิตี้ในยุคใหม่นี้ไม่ใช่เพียงเมืองที่ใหญ่และคึกคัก แต่เป็นเมืองที่คิดถึงอนาคตของผู้คนและโลกใบนี้อย่างแท้จริง การผสานเทคโนโลยีความยั่งยืนและความหลากหลายทางวัฒนธรรมทำให้เมืองแห่งนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเมืองอื่นทั่วโลก